นี้น่าจะนั่งครับ
งั้นเอาเก้าอี้สูงเนาะที่มันหมุนได้อะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ปกติวันศุกร์เขากลับกันกี่โมงครับ
อืม ไม่รู้อะแต่ดูว่าดึกกับคราวนี้เพราะเราต้องรันทรูที่นู่นด้วยไง ดึกเลยอะวันศุกร์หนูต้องนอนดึกมากแน่ๆปกติ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแล้ววันเสาร์อะครับเขากลับกันนี่กี่โมง
เสาร์เช้ามากอ๋อ คอนเสิร์ตเล่น3 โมงอะ
เลิก6 โมง
เอ้ยไม่ใช่เล่น3มาใช่เหมือนเดิม
เลิก6 โมง ขึ้นไปนั่นอีก
เพราะเขามีเลี้ยงหลังจากนั้นด้วยหรือเปล่าที่ไม่ได้ออกสื่ออะ
อ๋อแล้ววันเสาร์อะครับไม่วันอาทิตย์อะครับวันอาทิตย์
เนี่ยวันเสาร์ ไม่มีอะไรแล้วไม่ใช่เหรออ๋อหนูจะต้องมาอยู่ในบ้านป่ะวันเสาร์ครั้งแล้ววันอาทิตย์ถึงได้กลับมั้ง
ก็ไม่มีอะไรแล้ว ใช่
คิดว่านะ
ใช่ครับ แต่คน รู้สึกแปลกๆว่า ถ้าไม่ได้กลับบ้านอะ
ถ้าอะไรนะได้กลับบ้าน
เออมันแบบ
ดี
มันไม่ใช่มันก็ดีแหละมันก็เลยเราก็อยากกลับมันก็เราก็รู้สึกคิดถึง
แต่ว่า
อยากไปมหาลัย
บ้านแต่มันรู้สึกแบบเนาะ
มันเปลี่ยนความรู้สึก
เออ
จากที่แบบอยู่
พี่เมย์อะเคยบอกอยู่ว่าใครที่ออกไปมันจะรู้สึก
เข้าใจ อยากกลับมา
เหวงเหวงผมก็ มันจะรู้สึกอย่างนั้นได้ยังไงวะออกไปข้างนอกวุ่นวายกว่านี้อีกมันจะรู้สึกงงๆได้ยังไง
รอให้หลับ
มันเหมือนอยู่ตรงนี้มันมีตารางให้ทำนู่นทำนี่ตลอดไงมันวุ่นวายตลอด แต่ตรงข้างนอกมันเหมือนไม่มีใครมากำหนดเราแต่ครูว่าหนูออกไปหนูก็จะมีอะไรให้ทำแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะบอกให้ไปทำนู่นทำนี่ไปออกสื่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ดี ดีครับดีกว่าว่าง
ใช่ใช่แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีเวลาว่างก็ว่างเยอะขึ้นกว่าที่อยู่ในนี้ที่คนจะมาเห็นเราตลอดเวลา
ใช่ใช่
แค่นั้นเอง คิดว่านะแต่ว่าเหมือนคนที่ออกไปทุกคนก็จะบอกว่าอยากกลับมา จะรู้สึกว่าแบบมันรู้สึกแบบ เออมันอยากมากลับมาทำให้ดี
อืม
อืม
เปิดเลยปะ
อ่ะ บอสแล้วมันมีเก้าอี้สูงกว่านี้หรอ
ในนี้มีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้เหรอ โอเค อ่ะ
It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight.
We go to the party and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love right in your eyes. And I wonder of it all, if you just don't realize how much I love you. It's time to go home now, and I've got an aching head. So I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as she turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight. Oh.
ดีโบ๊ทอยู่ใน mood เพลงดีอะ มาริวเป็นไงมั่งพี่โบ๊ทโบ๊ทเป็นไงมั่ง
โห
ฟังแล้วน้ำตาไหลเลย
เออจริง
แหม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 
ซึ้งมาก
ไม่ใช่ครับมันละรำคาญ
แหมแหม
ฟังไม่ออก
โรแมนติกดี
ใช่คือมันโอเคครับมันดูเออเนาะ
อยู่ใน mood เพลงดี ใช่แค่ยังไม่ใช่เก้าอี้แบบนี้ไงมันก็เลยยังดูแบบ ไม่ค่อยสม
มันดูไม่ขัดเลยอะผมว่า
จริงๆอยากให้มีแค่ไฟ follow เป็นมืดๆแล้วก็ไฟแค่ท่อนแรกๆอะแล้วพอท่อนแบนขึ้นจริงๆจะไม่มีเว้นอย่างเงี้ยฮะ
อ่าใช่ใช่ ไม่มี
จะเป็น and I say yes อันนี้แบนจะนับให้ผมแล้ว and I say yes I feel wonderful ตึงไฟค่อยขึ้นฟรึ้งอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไฟเวทีจะน้อยมากหมายถึงว่าไฟนั่นนะแต่จะมีอย่างอื่น
ผมยังไม่รู้เลยมันจะมีอะไรให้มัน
มีครูรู้เจ๋ง
ตะการตา
เจ๋งเจ๋ง
คนคิดเหรอใครเป็นคนคิดเหรอครับ
แล้วเขาช่วยกันคิดในทีมเพราะว่า
คนคิดนี่เก่งมาก
พวกหนูไม่ได้มี แดนเซอร์ไงเขาต้องคิดให้มันเท่าเทียมกันในแบบอื่น เออ โอเค ก็สองคนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วห่วงเรื่อง ดูแลเรื่องร้อง
ใช่ครับ
อ่าฮะ แป๊บนึงนะ
การบ้านเยอะ
ชุดมาหรือยัง
การบ้านเยอะมาก
ตรงนี้